ครับสวัสดีครับ งานนิทรรศการของภาพถ่ายของซินเจียงทางเหนือเนี่ย เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 3 มีนาวันอาทิตย์ครับ ผมไปซินเจียงทั้งหมด 3 ครั้ง เสร็จแล้วเราไม่ใช่ว่าใช้กล้องอย่างเดียวตอนนี้ใช้โดรนถ่าย จากมุมสูงจาก สิ่งที่ ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน จะอยู่ในนิทรรศการนั้นที่จะเห็นหมดแล้วครับเพราะว่าซินเจียงเนี่ยพื้นที่ใหญ่กว่าเมืองไทยประมาณ2 เท่าครึ่ง เช่น1มณฑลอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วผมบอกให้ว่ารูปภาพทั้งหมดมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลยไม่ว่าจะภูเขา แม่น้ำเสร็จแล้ว บางที่เป็นยูเนสโกเนี่ยเป็นมรดกของโลกครับ อันนี้เหมือนกับคณะเสือนี่แหละ การที่เราจัดงานคราวนี้เนี่ยจุดประสงค์คืออะไร จุดประสงค์ก็คือว่าอยากจะให้คนไทย คนที่อาจจะมีหนึ่ง ไม่มีเวลาสอง สุขภาพมีปัญหาสาม อาจจะไม่มีปัจจัยที่เพียงพอที่ไปเที่ยว มาตูงานนี้เท่ากับผมพาคุณไปเที่ยวทั้งซินเจียทั้งเหนือทั้งหมดเลยครับ เสร็จแล้วผมว่าเรียนเชิญ มาดูภาพถ่ายคราวนี้เสร็จแล้วในนิทรรศการคราวนี้เนี่ยอยากจะให้คนไทยรู้ว่าข้อที่จริง บอกว่าเราใช้ จีนไปบังคับรายงาน ไปเก็บฝ้ายจริงๆเหมือนกับตลกเพราะว่าผมเอาโดรนไปถ่ายตอนที่เขาเก็บฝ้าย ใช้ครึ่งเนี่ยแป๊บเดียว100 ไร่ภายใน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับเสร็จแล้วม้วนออกมาเป็นม้วนใหญ่เลยเสร็จแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวจะตัวรายงานจะได้เห็นครับ ครับ
งานจัดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ไปถึงวันที่ 3 มีนาครับ ตอนเช้า 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครับ
เชิญชวนนะ
ชวนทุกท่านมาอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับเพราะว่าจริงๆของโอกาสที่มาเห็นแบบนี้ แทบจะน้อยมากเสร็จแล้วรับรองคุณไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนอยู่ในไม่ว่าอยู่ในอินเทอร์เน็ต จะอยู่ใน โซเชียลมีเดียไม่มีใครถ่ายแบบนี้ได้ครับ
จากงานที่เราเคยจัดในเทศกาลครั้งที่แล้วกับครั้งนี้มีความแตกต่างกันยังไง
จัดนิทรรศการมาทั้งหมด 26 ครั้งละ อันนี้เป็นครั้งที่ 27 เสร็จแล้วปกติเนี่ยผมจะทำยังไง ผมจะช่วยเหลือพวกประเทศกำลังพัฒนา ไปเชิญชวนให้ คุณที่เป็นคนไทยคนต่างประเทศไปเที่ยวประเทศของเขา เพราะว่าการที่เราโปรโมทท่องเที่ยวกับวัฒนธรรมให้แต่ละประเทศที่กำลังพัฒนาปุ๊บ ทุกคนได้ประโยชน์หมด การที่เราจะเอาเงินไปช่วยอะไรไม่จำเป็นครับขอให้เราเอาสิ่งที่สวยๆงามๆที่ธรรมชาติ สื่อสารให้คนดูปุ๊บทุกคนอยากจะไปอยู่แล้ว